สวัสดีครับวันนี้ผมโค้ชเต้ i Cue นะครับโค้ชที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการสอนจาก World Snooker นะครับวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในเรื่องของการสอนของผมนะครับว่าปัญหาที่ผมเจอนะครับหรือว่าผู้คนที่มาเรียนเนี่ยนะครับมีความเชื่อที่ผิดๆอย่างไรบ้างนะครับ ความเชื่อที่ผิดๆนะครับจะนำพาไปสู่การกระทำที่ผิดๆนะครับวันนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่ผมเจอคือมีความเชื่อว่าขาเราเนี่ยต้องตรงกับแนวที่เราจะแทงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับปัญหาที่ผมเจอคือ โค้ชครับผมเนี่ยเข้าเหลี่ยมไม่ตรงเลยครับขาผมไม่ตรงกับแนวแทงขาผมค่อมเหลี่ยมขาผมไม่เหยียบแนวแทงครับมันเลยทำให้ผมแทงไม่ลงครับความเชื่อพวกนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับ ยิ่งแย่ไปกว่าเดิมนะครับหรือว่าแทงไม่ลงเหลี่ยมนั่นเองนะครับความหมายคืออะไรนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับว่า ถ้าสมมุติว่า คิวเนี้ยนะครับเปรียบเสมือนว่าเป็นแนวแทงของเรานะครับแล้ว เราเหยียบไปอย่างนี้ นะครับเราเหยียบไปอย่างนี้นะ แล้วเราแยกออกปุ๊บ ถ้าเราจะสังเกตดีๆเนี่ยครับถ้าแนวคิวของเราเนี่ยมันตรงกับขาจริงๆเนี่ยครับเห็นไหมมันจะแทงไม่ได้อยู่แล้วนึกออกไหมฮะเนี่ยสมมุติว่านี่คือแนวแทงเดี๋ยวผมลองเป็นจุดดำแล้วกันจะได้เห็นภาพนี่ฮะตรงกับจุดดำเหยียบแนวแทงผมแยกออก เห็นไหมฮะถ้าขาเรายังอยู่ในแนวแทงเนี่ยมันทำให้การสาวคิวของเราเนี่ยมันติดขาอยู่แล้วนะครับบางคนก็แก้ไขโดยการเอามือเบี้ยวออก อันนี้ก็เบี้ยวเหมือนกันนะครับดังนั้นครับ ขาเนี่ยมันจะไม่ตรงกับแนวแทงอย่างแน่นอนนะครับขาเราจะไม่ตรงกับแนวแทงอย่างแน่นอน ดูนะมันจะเป็น step ประมาณนี้ครับคิวตรงกับจุดนะครับแยกออกและแยกออก เห็นไหมฮะขากับคิวเนี่ยมันต้องแยกห่างออกจากกันนะครับเพราะว่าถ้ามันชิดกันเนี่ยนะครับมันจะทำให้การส่งคิวของเราเนี่ยลำบากนะครับคราวนี้คำถามถามต่อ โดยส่วนตัวผมนะถ้าให้ผมคิดว่าขาเนี่ยเกี่ยวกับแนวแทงไหมนะครับในการเหยียบเหลี่ยมไม่เหยียบเหลี่ยมเหยียบแนวแทงเงี้ยนะครับคำตอบของผมนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าไม่เกี่ยวเลยนะครับเนื่องจากว่ายกตัวอย่างเช่นเนี่ยลูกที่เราเอื้อมแทงอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะขาเราเนี่ยอยู่ขอบโต๊ะเลย แต่ว่าแนวคิวเราอยู่ตรงเนี้ยนะครับเราก็ยังสามารถแทงลูกให้ลงได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยพอฟังถึงตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอ้าว โค้ชครับในเมื่อขาเราไม่ตรงกับแนวแทง แล้วเราเหยียบเหลี่ยมหรือเหยียบแนวแทงทำไมครับนะครับคำตอบก็คือนะครับ เราลองเล่นๆลองไม่เหยียบแนวแทงกันบ้างดีกว่านะครับสมมุติว่าปกติผมจะเหยียบไปตรงนี้ใช่ไหมคราวนี้ผมไม่เหยียบผมเหยียบมาตรงนี้แล้วกัน ผมแยกขาออก คุณผู้ชมเห็นไหมว่าขา กับตัวผมเนี่ยมันไกลกันพอไกลกันเนี่ยมันสบายไหม มันไม่สบายอยู่แล้วนะครับเนี่ยการที่จะเอื้อมตัวไปถึงเนี่ยมันไกลจากแนวแทงหรือแนวคิวเรามากเกินไปนะครับคราวนี้อีกเคสหนึ่งครับ ผมไม่เหยียบคิวอ่ะผมลองมาเหยียบค่อมๆตรงนี้ดูจากปกติผมต้องเหยียบนี้นะผมเหยียบค่อมๆดูนะครับผมแยกขาออก ก็เหมือนจะดูดีนะครับคิวกับขาอยู่งี้แต่คิวยังติดขาอยู่เล็กน้อยฮะผมจึงต้องงอขานี้เพิ่มนิดนึง งอขาขวาเพิ่มนิดนึงนะครับ แล้วดูดิคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันผมรู้สึกว่ามันลำบากอ่ะ มันต้องรับน้ำหนักไปที่ขาเนี้ยนะครับดังนั้นครับการเหยียบคิวเนี่ย เป็นท่าที่สบายที่สุดก็คือเนี่ยผมเหยียบไปนะครับ ต่อไปนี้นะผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยแค่เหยียบไปแถวๆนั้นแหละเหยียบไปนะครับอย่าใส่ใจมากนะครับแยกขาออกปึ้ง เห็นไหมฮะมันเป็นท่าที่สบายที่สุดแล้วก็ก้มไปแล้วก็แทงเลย นะครับแค่นี้ก็ตรงเลยนะครับ ทำไมนะครับทำไมผมถึง อยากพูดเรื่องนี้นะครับเพราะบางคนเนี่ย กังวลนะครับโอ้โหกว่าจะเข้าเหลี่ยมแทงได้เห็นไหม บางคนเนี่ยโหไปดูคลิปมาปุ๊บโอ้โหกว่าจะเข้าแนวแทงได้ปุ๊บ ปึ๊บขาปุ๊บแยก โอ้โหกว่าจะก้มไปแทงได้นึกออกไหมฮะ มันสร้างความกังวลในจุดที่ไม่ควรกังวลนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังแนะนำก็คือว่าขาเนี่ยกับแนวแทงเนี่ย เหยียบไปให้ใกล้กันนะครับเพื่อที่จะได้สบายที่สุดนะครับแต่เราอย่าไปเน้นมากว่ามันต้องตรงกันเพราะมันตรงกันไม่ได้นะครับเมื่อใดก็ตามที่ขาตรงกับแนวแทง ขาเนี่ยมันจะติดคิวทันทีนะครับจะทำให้คิวเราเบี้ยวทันทีนะครับดังนั้นครับสิ่งที่ต้องตรงคือแนวคิวมากกว่าขา นะครับวันนี้ก็อยาก ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมานะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกันนะครับสวัสดีครับ